ประเภทสถานบริการที่อยู่ในมาตราสามของพรบสถานบริการนะครับผมถามจริงๆครับสถานเต้นรำรำวงรองเงงนี่มันคืออะไรมัน นี่เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วครับผมยังไม่รู้เลยว่าประเภทไอสถานบันเทิงประเภทนี้มันคืออะไรแล้วมันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสถานที่ที่มีอาหารสุราน้ำชา โหโรงน้ำชาที่ผมยังเกิดไม่ทันนะท่านประธาน ผมอยู่มาสี่สิบกว่าปีผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าโรงน้ำชามันหน้าตาเป็นยังไง ตกลงแค่นั้นมันใกล้พอหรือเปล่าที่จะบอกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญได้เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ที่จะสามารถเรียกรับผลประโยชน์ได้ว่าใกล้ห้าสิบเมตรคุณก็เปิดได้ถ้าคุณจ่ายเงิน การให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ที่ตำรวจพื้นที่ก็มาลงได้ตำรวจส่วนกลางก็มาลงได้ตำรวจท่องเที่ยวก็ลงได้เจ้าหน้าที่ปกครองก็ลงได้นี่ไม่รู้เจ้าของเจ้าของสถานบริการเนี่ยเขาจ่ายสวยไม่รู้กี่ต่อต่อกี่ต่อไม่รู้ต้องจ่ายกี่หน่วยงานครับ และเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ท้องถิ่นกลับมีอำนาจน้อยมากๆที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่ตัวเอง
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชยพลสท้อนดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล สำหรับในเรื่องของญัตติการเสนอปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะครับและแนวทางการแก้ไขปัญหาสถานบันเทิงให้สอดคล้องกับ สภาพการปัจจุบันนะครับในตัวรายงานนี้นะครับถ้าเกิดเราเปิดมาในบทแรกๆนะครับจะมีเรื่องของบทสรุปของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขียนอยู่ซึ่งลิสต์ปัญหาไว้ให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับปัญหาห้าข้อ ปัญหาประการที่หนึ่งเลยนะครับคือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์ในการขอใบอนุญาต ปัญหาประการที่สองคือเรื่องของการกำหนดอายุของพนักงานในสถานบันเทิงประการที่สามนะครับคือเรื่องของการกำหนดระยะเวลาในการเปิดสถานในการให้บริการสถานบันเทิงนะครับปัญหาที่สี่คือการกำหนดบทลงโทษที่เหมาะสมปัญหาที่ห้าคือปัญหาเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่พนักงาน ซึ่งเรื่องปัญหาต่อนี้นะครับมันมี ต้นเหตุอยู่ง่ายๆอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับต้นเหตุของมันเนี่ยอย่างแรกเลยคือตัวพรบสถานบันเทิงนะครับพศสองห้าศูนย์เก้าที่ในตัวกฎหมายเนี่ยนะครับไม่มีความชัดเจนในตัวมันเองเป็นกฎหมายที่ยังคงมีการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่พนักงานในการบังคับใช้นะครับซึ่ง การที่เรามีข้อกฎหมายที่อาศัยอ้างอิงจากดุลพินิจของเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยมันมีความไม่เท่าเทียมกันในแต่ละพื้นที่และมันไม่เท่ากันในแต่ละคนแต่ละเจ้าหน้าที่อยู่แล้วในตัวนะครับขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของโซนนิ่งโซนนิ่งของตัว ร้านสถานบันเทิงระยะห่างจากที่อยู่อาศัยศาสนสถานอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีการกำหนดระยะทางที่ชัดเจนนะครับแต่ให้ใช้เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แล้วเราก็ต้องคงต้องตั้งคำถามนะครับว่าไกลแค่ไหนมันถึงใกล้นะครับใกล้แค่ไหนมันถึงจะไกลไกลแค่ไหนถึงจะใกล้หมื่นลี้สี่ศอกสองเมตรหรือสองหรือสี่กิโลมันก็ไม่ได้มีกำหนดอะไรไว้ไม่มีไม่มีคำตอบอยู่ในกฎหมายนี้เพียงแต่ต้องอ้างจากดุลพินิจของตัวเจ้าหน้าที่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหาในพื้นที่ของผมเองด้วยเหมือนกันที่เขตจตุจักรและหลักสี่นะครับที่มีคนต้องการจะเปิดสถานบันเทิงแต่ว่าไม่สามารถที่จะขอจดจัดตั้งได้อย่างถูกกฎหมายเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นใกล้เคียงกับโรงเรียนพอผมถามว่าใกล้เคียงกับโรงเรียนอันไหนเขาก็ชี้ไปที่ตึกตึกหนึ่งซึ่งตึกนั้นน่ะเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้ทำการสอนแล้วครับล้อมรั้วอะไรไปเรียบร้อยแล้วเป็นแค่ตึกร้างๆไม่มีคนแล้วก็มีพี่รปภคอยนั่งเฝ้าทางเข้าอยู่ด้านหน้าเท่านั้นเองแต่เรื่องตรงนี้โซนนิ่งยังคงมีผลอยู่ทำให้ร้านค้าในพื้นที่ตรงนั้นไม่สามารถจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องก็เป็นช่องว่างในการที่จะให้เรียกหาผลประโยชน์จากตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐได้อีกเหมือนกันนะครับ ตัวต้นเหตุต่อมานะครับ ที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ก็คือองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่มีอำนาจในการกำหนดพื้นที่และเวลาเปิดปิดตามกฎหมายอันนี้เลยไงครับตัวกฎหมายตรงนี้ควบคุมอำนาจให้ทั้งหมดอยู่ที่ตัวศูนย์กลางคือคิดว่าตัวเองรู้ดีกว่าคนท้องที่รู้ดีกว่าคนในพื้นที่ตรงนั้นรู้ดีกว่าคนที่เขามีญาติมีเพื่อนมีพ่อแม่พี่น้องรู้จักกับป้าข้างบ้านสนิทกับยายข้างรั้วคือรู้คิดว่ารู้ดีกว่าเขาแล้วก็ไม่ให้อำนาจเขาในการกำหนดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วก็กำหนดคลอดออกมาเป็นกฎหมายที่ทำให้เกิดปัญหาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับคือหนึ่งปัญหาคือเราไม่ยอมกระจายอำนาจเราห่วงอำนาจมากเกินไปยึดติดให้มันต้องอยู่ที่ศูนย์กลางและ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามท้องถิ่นก็เลยไม่มีอำนาจในการที่จะดูแลจัดการอะไรใดๆเท่าไหร่เลยมิหนำซ้ำนะครับ อีกตัวการหนึ่งนะครับคือเรื่องของกฎหมายปวิอาญาที่ให้อำนาจกับพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตำรวจตั้งแต่ชั้นร้อยตรีขึ้นไปปลัดอำเภอผบ.ตำรวจปลัดกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะแวะเวียนเข้าไปเคาะประตูร้านสถานบริการอันไหนแล้วก็ขอตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องแจ้งล่วงหน้าอะไรเลยนึกสนุกอะไรก็อยากจะจ้าเอ๋ก๊อกก๊อกก๊อกขอเคาะขอปวดขอตรวจดูร้านค้าหน่อยสักนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ทำให้แต่ละคนก็แวะเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาผลัดเวรกันเข้ามาเรียกหาผลประโยชน์กันได้เรื่อยๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ผู้ประกอบการสถานบริการหลายๆที่เองก็ให้การตรงกันว่าได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมี น่าจะมีประโยชน์นะครับต่อการพิจารณาตัวกฎหมายตรงนี้คือการมอบอำนาจคืนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการควบคุมควบคุมตัว ตัวสถานบริการให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่นั้นๆตามที่เขาเห็นสมควรและคนในพื้นที่ตรงนั้นเห็นสมควรเพราะว่าคนพื้นที่ย่อมรู้ดีที่สุดรู้ดีกว่าคนที่อยู่ส่วนกลางที่จะมันต้องรู้ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับคนส่วนกลางอยู่ไกลเป็นร้อยกิโลไม่มีทางที่จะไปรู้ดีกว่าคนท้องที่แน่นอนและเรื่องของขั้นตอนการออกใบอนุญาตนะครับที่ เยอะแยะหยุมหยิมยุบยับยวดยาวเหยียดอะไรเต็มไปหมดคือมันไม่ใช่ประตูเงินประตูทองที่เราต้องมาผ่านกันหลายด่านกว่าจะถึงมือเจ้าสาวไงครับแล้วทีนี้คือการที่มันมีใบอนุญาตเยอะมันไม่เท่ากับความรอบคอบมันไม่เท่ากับความรัดกุมเยอะเนี่ยมันมีแค่สิ้นเปลืองครับมันไม่ได้มันไม่ได้สะท้อนถึงประสิทธิภาพครับถ้าเกิดสุดท้ายแล้วกฎหมายยังมีช่องโหว่และทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะขนาดนี้ต่อมานะครับคือเรื่องของการกำหนดเวลาเปิดปิดและตัวโซนนิ่งเองเนี่ยครับคือ บริบทของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะครับมันก็แตกต่างกันไปบางพื้นที่เขาอาจจะโอเคกับการที่สถานบริการถ้าเกิดสามารถควบคุมได้ไม่ให้มีมลภาวะทางเสียงไม่ให้มีรถติดไม่ให้มีขยะไม่ให้มี การทะเลาะวิวาทอะไรนะครับถ้าเกิดมันจะใกล้กับตัวศาสนสถานสักนิดนึงก็ถ้าเกิดคนในพื้นที่ตรงนั้นสามารถยอมรับได้เป็นเจตเป็นความตั้งใจเป็นความยอมรับกันโดยรวมของคนพื้นที่ตรงนั้นมันก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ที่จะตั้งตรงนั้นได้เพราะเป็นความต้องการของคนพื้นที่นั้นๆเองไงครับเพราะฉะนั้นเรื่องข้อเสนอถอดถัดมาที่เกี่ยวโยงกันนะครับคือเลิกใช้ดุลยพินิจครับมันต้องมันต้องเลิกได้แล้วมันต้องกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนได้แล้วครับไม่งั้นก็จะขออะไรจะต้องการทำอะไรก็ต้องไปหวังพึ่งพิงความใจดีของเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งถ้าเกิดเขาเกิดใจร้ายไม่ดีขึ้นมาก็ต้องรอเขาเกษียณแล้วขออีกรอบหนึ่งอย่างนี้เหรอครับหรือรอเขาออกเวรแล้วเปลี่ยนเจ้าหน้าที่คนใหม่เผื่อดุลพินิจจะเปลี่ยนอย่างนี้เหรอครับนี่ครับมันคือช่องโหว่ที่ทำให้กฎหมายเราไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและข้อเสนออีกอันนะครับคือการกำหนดให้มีอำนาจคนให้กำหนดคนที่มีอำนาจตรวจที่ชัดเจนครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ของรัฐในท้องถิ่นนั้นๆเจ้าหน้าที่ตำรวจในสน.พื้นที่ตรงนั้นก็มันต้องพอกันทีแหละครับกับคนที่ขึ้นรถทัวร์เวียนไปลงตามจุดต่างๆเพื่อที่จะไปเคาะขอตรวจแล้วก็ขอ ขอแบบผลประโยชน์สักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับและข้อเสนอสุดท้ายเลยนะครับเอาจริงคือพรบสถานบริการนะครับพศสองห้าศูนย์เก้านะครับก็ อีกสามปีรับเบี้ยผู้สูงอายุได้แล้วนะครับกฎหมายอันนี้คือกฎหมายที่ล้าหลังเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องดูที่ตัวเนื้อหาซะด้วยซ้ำมันอยากย่ายขึ้นตั้งแต่ตัวชื่อของตัวกฎหมายแล้วล่ะครับว่ามันเขียนมาตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเปลี่ยนมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องแก้ไขให้มันตรงตามบริบทของสังคมในยุคปัจจุบันของเราเพื่อให้การควบคุมนั้นมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ผมขออภิปรายเป็นคนสุดท้ายในญัตตินี้นะครับแล้วก็ ดีใจมากๆนะครับที่วันหนึ่งผมก็ได้มาพูดเรื่องนี้ในสภาสักทีนะครับ ผมขอพูดในฐานะคนที่ มีโอกาสได้ทำงานในสถานบันเทิงมาไม่ต่ำกว่าสิบหกปีนะครับในสิบหกปีนั้นก่อนที่ผมจะมายืนอยู่ในสภาแห่งนี้ผมมีโอกาสได้ทำงานเป็นนักดนตรีประจำในสถานบันเทิงไม่ต่ำกว่าห้าสิบแห่ง ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล ได้เดินทางไปแสดงดนตรีในสถานบันเทิงต่างๆทั่วประเทศมาแล้วทุกภูมิภาค เหตุการณ์ที่ผมเจอเป็นประจำนะครับในช่วงที่ผมทำงานอยู่ในสถานบันเทิงก็คือ เล่นดนตรีอยู่ดีๆครับ ไฟก็เปิดครับเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาตรวจ ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็กลับออกไปโดยที่ในร้านนั้นไม่ได้มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย อีกสักอาทิตย์หนึ่งกลับมาใหม่ครับวนไปวนมาซ้ำๆแบบนี้แหละครับ ในบางช่วงร้านที่ผมเล่นรอบดึก เลิกหลังเที่ยงคืนอยู่ดีๆผมก็โดนยกเลิกครับและทางร้านก็บอกว่าช่วงนี้ร้านต้องปิดห้าทุ่มนะ บางร้านที่อยู่ๆทุกสักประมาณห้าทุ่มกว่าๆก็จะมีรถตำรวจมาจอดอยู่หน้าร้านครับไม่ทำอะไรครับไม่ได้เดินลงมาด้วยจอดเฉยๆจอดอยู่จนกระทั่ง ลูกค้าเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับก็เช็คบิลแล้วก็กลับบ้านไปนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็มักจะไปถามเจ้าของร้านครับว่าเฮ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกร้านก็ตอบคล้ายๆกันครับว่าอ๋อพอดี คุยกันไม่ลงตัวนิดหน่อย ผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าคุยอะไรกันไม่ลงตัว ปัญหาส่วยหรือการเรียกรับผลประโยชน์จากสถานบันเทิง ผมว่าเราบางคนนะอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ไม่สุจริตเป็นเรื่องของคนส่วนน้อยเป็นเรื่องของคนไม่ดีไม่กี่คน เราไม่ต้องสังคายนามันก็ได้มีปัญหาอะไรก็แก้มันเป็นเรื่องๆไป แต่ผมมองต่างจากนั้นครับท่านประธาน ในฐานะผู้แทนราษฎรที่ได้รับมอบอำนาจนิติบัญญัติมาจากประชาชนผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ากฎหมายมันไม่รัดกุมมันไม่ทันยุคสมัยและเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการทุจริตได้ ผมจึงเห็นด้วยที่จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาศึกษาเป็นรายประเด็นที่เราจะควรจะต้องมาแก้ไขกันในสามประเด็นหลักดังนี้ครับประเด็นแรกก็คือ ประเภทสถานบริการที่อยู่ในมาตราสามของพรบสถานบริการนะครับผมถามจริงๆครับสถานเต้นรำรำวงรองเงงนี่มันคืออะไรมัน นี่เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วครับผมยังไม่รู้เลยว่าประเภทไอสถานบันเทิงประเภทนี้มันคืออะไรแล้วมันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะสถานที่ที่มีอาหารสุราน้ำชา โหโรงน้ำชาที่ผมยังเกิดไม่ทันนะครับท่านประธาน ผมอยู่มาสี่สิบกว่าปีผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าโรงน้ำชามันหน้าตาเป็นยังไง ผมคิดว่าปัญหาพวกนี้มันก็ควรจะต้องมาปรับให้ทันกับยุคสมัยสถานบันเทิงที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยประเภทมันก็หลากหลายมากๆครับแล้วมันก็มีการหลบเลี่ยงกฎหมายเดิมเพื่อที่จะไม่ต้องขอใบอนุญาตที่จะเป็นสถานบันเทิงแล้วก็ไปเปิดเป็นแบบอื่นแต่สุดท้ายก็ขายเหล้ามีดนตรีอยู่ดีแต่ไม่ต้องขออนุญาตทำแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่แก้กฎหมายปัญหานี้ก็จะยังไม่หมดไป ปัญหาต่อไปก็คือปัญหาเรื่องโซนนิ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในมาตราที่เจ็ดของพรบนี้นะครับก็จะมีการระบุว่าใกล้วัดไม่ได้ใกล้ชุมชนใกล้สถานศึกษาไม่ได้แต่ความชัดเจนไม่มีครับไม่รู้ว่าไอ้ใกล้เนี่ยมันคือใกล้ขนาดไหนนะครับสมมุติว่าถ้าเราระบุรัศมีกันนะครับ ผมเอาให้ใกล้วัดใกล้ใกล้โรงเรียนนะครับเราไม่รู้มีกี่วัดเราไม่รู้มีกี่โรงเรียนผมท้าให้เอา Google Map มาวงเลยครับผมว่าทั้งประเทศเนี่ยเหลือพื้นที่ที่เปิดสถานบริการได้เนี่ยอยู่นิดเดียวครับบางงานอาจจะต้องไปเปิดกลางทุ่งนาครับถึงจะไม่อยู่ใกล้วัดกับสถานบริการถึงจะไปเปิดได้ แต่ถ้าเราไม่ระบุนะครับใครจะเป็นคนบอกครับว่าไอ้คำว่าใกล้ขนาดที่เห็นได้ว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ย มันใกล้แค่ไหน เพราะในขณะที่บางห้างสรรพสินค้านะครับตั้งอยู่ข้างวัดครับแต่มันมีสถานบันเทิงตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้านั้นนะครับตกลงแค่นั้นมันใกล้พอหรือเปล่าที่จะบอกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญได้เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ที่จะสามารถเรียกรับผลประโยชน์ได้ว่าใกล้ห้าสิบเมตรคุณก็เปิดได้ถ้าคุณจ่ายเงิน ไกลออกมาห้าร้อยเมตรถ้าคุณไม่จ่ายตังค์เขาอาจจะบอกว่าเนี่ยใกล้เกินไปก่อความเดือดร้อนรำคาญได้ผมว่าแค่สองเรื่องนี้เราก็รู้แล้วครับว่ากฎหมายมันมีปัญหาและเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการได้ถ้าเรามีนิยามคำว่าสถานประกอบการที่คล้ายสถานบันเทิงได้เนี่ยผมว่าเราควรกลับมาคุยกันได้แล้วครับว่ากฎหมายมันมีปัญหาแน่นอนคำคำนี้มันไม่ควรจะมีนิยามอยู่ในโลกนี้ครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ไอโซนนิ่งเนี่ยผมก็ผมก็งงนิดนึงเหมือนกันนะครับไอ้พูดคำว่าใกล้วัดใกล้ใกล้โรงเรียนเนี่ย ไอ้ในใกล้ชุมชนเนี่ยผมก็เข้าใจได้ว่าบางทีมันก็ก่อมลมลภาวะทางเสียงได้นะครับแต่ไอ้ใกล้วัดใกล้โรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าบางทีเราไปใช้กรอบเรื่องของศีลธรรมแฝงอยู่ในกฎหมายนะครับ ผมยกตัวอย่างก็ถ้าเราจะบอกว่าไม่ให้ใกล้สถานศึกษาเพราะว่ากลัวนักศึกษาไปไปดื่มเหล้าเนี่ย เราลองไปมองมหาวิทยาลัยระดับโลกครับท่านประธานที่ต่างประเทศ เขามีผับบาร์อยู่ในแคมปัสครับ เขาให้นักศึกษาเนี่ยสามารถดื่มกินกันได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องขับรถออกไปไหนไม่ต้องออกไปไกลๆไกลผู้ไกลคนคุณดื่มคุณดื่มกันอย่างรับผิดชอบแล้วก็อยู่ในแคมปัสดูแลกันเองได้ผมคิดว่าเราควรจะคิดมุมกลับให้มันทันกับยุคสมัยได้แล้วครับ อีกประเด็นคือประเด็นที่สามนะครับก็คือประเด็นการให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐมากเกินไปแต่ให้อำนาจท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมของประชาชนน้อยเกินไปสสหลายท่านก็พูดไปแล้วสสปรเมศสสยอดชายก็พูดไปแล้วนะครับ มันมีสิ่งที่ทับซ้อนกันอยู่ก็อย่างเช่นประกาศคณะปฏิวัติสองห้าศูนย์สองนะครับคำสั่งหัวหน้าคสชที่ ยี่สิบสองทับสองห้าห้าแปด ซึ่งมันก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่จนถึงวันนี้นะครับทั้งหมด การให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ที่ตำรวจพื้นที่ก็มาลงได้ตำรวจส่วนกลางก็มาลงได้ตำรวจท่องเที่ยวก็ลงได้เจ้าหน้าที่ปกครองก็ลงได้นี่ไม่รู้เจ้าของเจ้าของสถานบริการเนี่ยเขาจ่ายสวยไม่รู้กี่ต่อต่อกี่ต่อไม่รู้ต้องจ่ายกี่หน่วยงานครับ และเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ท้องถิ่นกลับมีอำนาจน้อยมากๆที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่ตัวเองประชาชนมีส่วนร่วมน้อยมากๆในการสะท้อนผลกระทบของพวกเขาเพื่อร่วมกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆร่วมกัน แต่ทั้งหมดนี้ครับแน่นอนว่าสถานบันเทิงเนี่ยก็มีผลกระทบในเชิงลบ ทั้งในเรื่องเราก็ต้องยอมรับกันว่ามีกรณีเมาแล้วขับเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งผมก็คิดว่ามันต้องแก้ปัญหาที่จุดอื่น คู่ขนานกันไปนะครับสถานประกอบการหลายๆที่คุยกับผมก็บอกว่าเขายินดีมากเลยถ้าจะบอกว่าถ้าลูกค้าเมาเราห้ามเสิร์ฟ หรือถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือยกออกไปเลยครับแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับได้เลยผมคิดว่ามันก็สามารถทำงานร่วมกันได้ระหว่างกฎหมายกับผู้ประกอบการที่จะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็รณรงค์การดื่มอย่างรับผิดชอบซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไปในทางนั้นกันแล้วและแน่นอนนะครับมลภาวะทางเสียงแล้วก็ความปลอดภัยของอาคารเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างเคร่งครัด สุดท้ายนี่ครับท่านประธาน ผมคิดว่าเราต้องมาพูดคุยกันได้แล้วว่า สถานบริการเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจสีเทาเรามี กฎหมายที่เรียกว่าพรบสถานบริการแปลว่าเราอนุญาตให้เขาทำธุรกิจตามกฎหมายตามที่ทางทางรัฐเนี่ยได้ควบคุมฉะนั้นเขาเป็นผู้ประกอบการสุจริตเขาไม่ใช่ธุรกิจสีเทานะครับ ในสถานบริการต่างๆมีทั้ง ความฝันของนักดนตรีหลายๆคนที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงแต่อาจจะต้องใช้สถานบันเทิงยามค่ำคืนเหล่านี้นะครับที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขาไปได้ถ้าไม่มีสถานบริการเหล่านี้เราไม่มีทางได้เห็นวงดนตรีดังๆที่เราเสพดนตรีเขาอย่างบันเทิงในทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอนมันยังมีอาชีพ ที่เขาสามารถสร้างได้มีพนักงานเสิร์ฟมีแม่ครัวต่างๆที่เขาฝันอยากที่จะส่ง เงินไปให้ครอบครัวของเขาที่ต่างจังหวัดที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบายเขาก็คือส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนสังคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี้ไม่ต่างจากอาชีพอื่นๆเช่นกัน ดังนั้นผมก็ขอ สนับสนุนที่จะตั้งกรรมาธิการนี้เพื่อแก้กฎหมายให้การดำเนินธุรกิจของพวกเขาเหล่านี้สามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นและอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างยั่งยืนครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ